ข่าวนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ หนุ่มคนหนึ่งขับรถเก่าเชียวค่ะ แต่ว่าขนไม้มาเต็มหลังรถไปหมด จะเอาไม้ไปขาย ปรากฏว่าระหว่างทางตัวกระบะเนี่ยเกิดฉีกขาด ไม้ที่ขนมาเนี่ยร่วงระเนระนาดเกลื่อนเต็มถนนไปหมดเลยค่ะ กล้องวงจรปิดหน้าร้านแห่งหนึ่งจับภาพรถกระบะที่บรรทุกไม้เยอะขนาดนั้นแล้วกระบะเกิดฉีกขาด
โอ้
โอ
ไม้ที่บร้รทุกมานี่ล้มระเนระนาดเกลื่อนเต็มถนนไปหมดเลย
ครับ
นี่คือไม้ยูคาลิปตัสนะคะ แล้วรถกระบะคันนี้วิ่งมาบนถนนสุรินทร์ศรีขอรภูมิอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
อืม
จู่ๆเหมือนกับกระบะท้ายฝั่งขวาเนี่ยจะฉีก
มันหนักเกินไปหรือว่าไง
มันหนักจะหนักแล้วรถมันก็เก่าด้วยคือสภาพมันไม่ได้พร้อมขนเยอะอะไรขนาดนั้นไง
อ๋อ เหมือนด้านหลังเป็นโครงเหล็กขึ้นมาเนี่
อืม
ค่ะ
ยแล้วโครงเหล็กมันรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วพอเหมือนรถเหมือนแบบด้านท้ายเริ่มมีปัญหาเหมือนฝั่งขวาจะฉีกขาดปุ๊บ
ครับ
รถก็เลยเสียหลักไม้ที่บรรทุกมาเนี่ยก็เลยร่วงเต็มถนนไปหมดก่อนที่คนขับเขาจะค่อยๆประคองรถแล้วก็เข้าจอดที่ขอบข้างทาง
อืม
ครับ
พอไปดูสภาพรถคันที่เกิดเหตุเห็นชัดเจนบอกโอ้โหรถนี่สภาพรถที่ขนมาพี่เอกพี่บ๊อบดู
โอ้โฮ
ครับ
นี่ดูสภาพ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมัน
โอ้นี่ไงนี่ไงพังเลยอ่ะ
รถ โอ้โหดูสิคะคือผุมากเก่ามากไฟหน้าก็ไม่มีฝากระโปรงก็ปิดไม่สนิทสีเนี่ยลอกทั้งคันประตูรถไม่มีที่จะเปิดไม่มีหน้าต่างถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าประตูรถก็ไม่สามารถปิดให้สนิทได้เปิดก็ไม่ได้ปิดก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าเข้าออกยังไงลำบากมากเขาบอกว่าถ้าจะเปิดจะปิดแต่ละทีกลัวมันจะพังร่วงลงมาทั้งหมด
ครับ
ไปดูกระบะท้ายรถกันบ้างตัวกระบะเนี่ยโดนสนิมกินจนกร่อน
อืม
ยิ่งเมื่อบรรทุกไม้ยูคาลิปตัสที่มีน้ำหนักมาก
ครับ
กระบะก็เลยฉีกออก
อืม
เจ้าของรถบอกขนไม้มาจากตำบลบุรือศรีค่ะเดี๋ยวจะไปขายที่โรงไม้บนถนนสายสุรินทร์จอมพระแต่รถเนี่ยเก่ามากทำให้รับน้ำหนักไม่ไหวตอนไม้ร่วงก็ตกใจกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุแต่ยังถือว่าโชคดีที่ไม่มีรถตามมาค่ะ
อืม